อ่ะน้อง จะพยายามรอกันครับสี่ทุ่มแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวพยายามรอกันครับ ดึกนะครับเดี๋ยวเราจะไปกูกันมาครับ ไปดูกันครับว่ามีตัวบ่ครับอ่า อ่ะก่อนอื่นก่อนจะไปก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกับช่อง อ่าสวัสดีแฟนแฟนช่องจอแจ็คเทสนับนะครับเด้อ ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบกันครับ ได้เวลาแล้วครับ ไป ไปครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งรอบกันครับ ไปเบิ่งรอบไปเบิ่งรอบครับพี่น้อง ไปดูรอบกันครับผม หาอยู่หากิน สิมีตัวบ่พี่น้องเอ้ย ไปครับไป จะมีตัวหรือเปล่า ก่อนจะไปเบิ่งรอบกัน เบิ่งปลากันครับพี่น้อง ก็เจอปลาดุกครับ ไปครับไปกันครับ สิมีตัวให้ช่วยชมหรือเปล่า <laughs> มาเบิ่งครับ หลังแรกครับพี่น้อง เอ้ยสิมีตัวบ่ จังไดคือ เป็นส่งส่งมิดมิด อ่ะ เป็นส่งมิดเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่คือดอกส่งเบิง นั่นแหละครับ หลังแรกผ่านไปครับบ่มีหยังเลย มิดอิมซิมพี่น้อง อ่ะ มิด หลังแรกมิดครับเออ มาเบื้องหลังสองครับหลังสองเนี่ยครับ สิมีตัวบอพี่น้องเด้อ อ่า มารุ่นรุ่นรุ่นนั่นครับ อันนี้ใส่ไว้ใส่ไว้แต่เสาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไว้แต่เสาครับ เนี่ยตัวนี้ อ่า มิดเคลื่อนครับพี่น้อง <laughs> มิดดิ่งติ่งครับไม่มีเลย เออ ไปครับมิดมิดมิด บ่เป็นหยังครับมิดกับมิด ผมมีโตเลยครับ อ่ะ มาเบิ่งครับ หลังที่สามกันพี่น้องหลังเรื่องหลังที่สามครับ สิมีโตให้เชยชมบ่ เออ ก็คือสิมิดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ทรงเบิ่งเนี่ย ผมมีหญิงติ่งเลยพี่น้อง อืม มิดคือกันครับ นิ่งครับนิ่ง นิ่งครับ สามหลังผ่านไปนิ่งกิ๊บเลยพี่น้องเอ้ย ผมมีหยังเกิดขึ้น มีอย่างเลย สามหลังผ่านไป มีปลากระดีเขาอยู่สองตัวพี่น้อง ปลากระดีครับ นะหลังสุดท้ายเบื้องหลังสุดท้ายนะครับ จะเป็นจังไดจะเป็นจังได หลังสุดท้ายก็คือสิ่งหนึ่งคือกันแหละพี่น้อง อ่ะนิ่งเบิดครับนิ่งเบิดทุกหลัง พี่น้องเนาะ ก็แสดงว่า ถือปลาไหลโตระเบิดครับพี่น้อง อ้าว บอกเป็นยังครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ่ได้ก็คือบ่ได้ บ่มีก็คือบ่มีครับพี่น้องแค่นั้นล่ะ อย่างที่ผมบอกครับถ้ามีโต ถ้ามีโตมันเข้าครับแต่ถ้าบ่มีโต ก็คือบ่เข้าแค่นั้นแหละพี่น้อง บ่ยากครับ ไปครับ เงียบครับพี่น้อง สี่หลัง ก็สรุปว่า จุดเดิมที่เคยใส่เนาะก็คือว่าเงียบ ทั้งสี่หลังเลย เนาะพี่น้อง <coughs> บ่มีครับสรุป ไม่มีไม่มี บ่มีเลยเนาะ ไปครับเมียบ้านครับพี่น้องบ่มีก็คือบ่มีครับ อ่ะก็แสดงว่า คลิปนี้ บ่ประสบความสำเร็จนะครับผม รอบนี้บ่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยว รอบต่อไปเขาจะมาเบิ่งกันครับว่า สิไปใส่หม่องไหนกันต่อนะครับผม สิไปล่มหม่องไหนต่อนะครับสำหรับรอบ สี่หลังนี่นะฮะ สี่หลัง อีกหลังหนึ่งอยู่บ้านครับเฮ็ดบ้านแล้ว ฮะ หลังหนึ่งอยู่บ้านเฮ็ดบ้านแล้วเดี๋ยว หลังนั้นเดี๋ยว โมดิฟายอยู่ ขึ้นโค้งแล้วแต่เหลือปิด ปากแล้วครับผม เหลือปิดปาก สองครั้งนะ เจาะรูนะฮะ อ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ ผ่านไปบ่มีโต นะครับ บ่เป็นหยังครับ สู้ต่อไปครับพี่น้อง หากันต่อไป อ่ะเดี๋ยวเอา หลอบไปเก็บก่อนครับ สี่หลังไม่มี อ่ะ บ่เขาบ่เขาครับ บ่มีโตเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งป่าก่อนครับ ไปไปไปส่องเบิ่งป่าก่อน เพื่อมีปลาช่อนครับพี่น้อง ครับ ยางมาพอดีเลยพี่น้องมีอยู่บ่บุ บ่อยู่ครับ เอ้ตัวนั่ง งามเลยหนึ่งเนี่ย เป็นไงเลยบุ ผ่านเลยพี่น้อง โอ้โห ตัวยางงามเลยหนึ่งเนี่ย แท่งบ่โดนครับ มีแต่ลูกมันครับมีแต่ลูกปลา มีแต่ลูกปลาคอพี่น้อง ลูกปลาคอหลายครับ เต่าพี่น้องเอ้ยหลายมันมีแต่เต่า หลายครับ เต่านะ เต่านั่นก็เต่าพี่น้อง มีแต่เต่าโอ้ยต่อย มิด นิ่งติ้ง มีแต่ลูกมันพี่น้อง ลูกปลาคอ ลูกปลาคอหลายครับพี่น้องเอ้ย ยอดเลย อืมเต็มอยู่มีแต่ลูกครับ ปู ลูกปลาช่อนลูกปลาช่อน โอ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย ตัวซ้ำนิ้วโป้มือนี่ สุดๆ ตัวพวกงี้เลยพี่น้องเมื่อกี้ น้ำขุ่นเลย อยู่แถวนี้แหละครับ อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง อืมเต่าลูกเต่าครับ <laughs> หลายพี่น้องลูกเต่าดิ สุดยอดเลย ฮะ
เป็นไง
บ่มีจักตัวแล้ววะ
ฝนตกคงจะไม่ถูกขึ้น
บ่ขึ้นมี มีตัวหนึ่งแต่ว่าแทงบ่แทงบ่แทงบ่ถือ
นั่นเหรอ
อืม ปลาคอ
คนพวกเขาตกข้างบนเหรอ
ฮะ
คนที่ตกไปข้างบน
เออ แทงบ่ถือ ปลาคอตัวซ้ำ ที่เฮาได้ ตัวไส้เดียวกันเลย ปลาไหลก็บ่มีจักตัวบ่เข้าเลย
ที่ไปใช้ไปที่ไปวางไว้เมื่อเช้านะ
เออ
มันเด็กโคตรวะ
หึ
มันเด็กแล้ววะ
อืม บ่มีจักตัว ไม่มีเลยไม่มีเลย นี่มึง โอ้ โห
แต่แจ็คเอ้ย
เจ็บดากบ่ได้เบิ่ง มัวแต่เนี่ยเบิ่งป่า โอ้ หลุม ไป บ่คือพี่น้องมื้อนี้บ่หมานครับ ไม่หมานไม่หมาน เออ ไปพี่น้องเมียบ้าน <laughs> บ่หมานบ่หมานครับมื้อนี้
มันโดนแล้วนะ
เกือบสี่ทุ่มแล้วออกมา
ก็สี่ทุ่ม
เออ
ก็สี่ทุ่ม
ฮะ
ก็ก็สี่ทุ่ม
อืม
สี่ทุ่มอะไร
มีปลา ปลาอีเดือดเขาตัวเดียว <laughs> ฮะ
ไม่นะ
เออ มีปลาเดือดเขาตัวเดียว นั่นมิด
ซุ่มหมา
บ่มีเลย ปลากระเดือดเขาหลังขุน
โอ้หลังดิ
เออ
ตัวตะบี้
อืม
สองตัวอยู่
<laughs> โอ้ ไป โอ้ยมันนี่บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย บ่หมานครับบ่หมานครับมันนี่ บ่คือ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้น้ำนะครับเด้อ จังใดก็ฝากไว้น้ำ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับอ่ะคลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับเด้อถ้า ผู้ใดฝากผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด เอ่อ ซับสไครบ์ให้น้ำครับ คอมเมนต์มาน้ำก็ได้ครับผม แนะนำครับผมนะ อ่ะไปครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ